สวัสดีจ้า มากินเนื้อย่างเด้อจ้า วันนี้มากินเนื้อย่าง ที่ตลาดโรงเกลือ <laughs> เห็นไหมนี่ไง <laughs> ที่ตลาดโรงเกลือนะคะ ดู ดู คนสวย ลูกสาวคนสวย ร้านนี้นะจ๊ะ ร้านประจำ
พูดแต่เรื่องเดียว พูดเรื่องอะไร
ลูกน้องมีแต่อ้วนๆ มันหาลูกพี่จอยแกแซ่บ
ผู้เดียวเลย เอาเมียผู้เดียว
กินเนื้อย่างกันนะคะ วันนี้วันเกิดลูกสาวมา จัดมาเลี้ยงฉลองเนื้อย่าง มาเลี้ยงเนื้อย่างนะคะ ร้านหนึ่งบ่รู้ ที่ตลาดโรงเกลือท้ายเกาะ
มา มาครับ
นะคะ อร่อยดี
มาอะไรยังวะ เขาบอกใกล้เกี่ยว ก็บ่ได้ยินติ
อันนี้งานวันเกิด งานวันเกิดแต้ว งานวันเกิดเมียกูเลี้ยง ให้มันเลี้ยง ให้มันเลี้ยง บ่ได้ตั๋ว น้ำมันนั่นน่ะ
นี่ไผ
เออ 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 ผู้โอ
แย่งมาทางป้าพี่มันจังเสียเอ็ม
เห็น เห็นบ่
พี่ พี่
เห็น แย่งมาทางป้าอยู่เสือ
เบิ่งปลาลุนรถอยู่พี่
นี่ปลาลุน นี่บ่เนี่ย เก่ง ไปรถ
<laughs> มีความสุขนะจ้า
เอาค่อยไปซื้อไปอย่างก็ไปศัลยกรรมนั่นนี่พาไปเนี่ย
สบายดีบ่โอ สบายดีบ่
ไม่ได้อยู่ดีมีแห้งบ่
สัญญาณบ่ค่อย
กินเนื้อย่างนำกันเด้อ
มีเมียรถเพิ่นเลี้ยงเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
มาเด้อค่ะ มาแซ่บนำกัน
เออ วันเกิดเจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เล่นมา ถึงไว้รวย
สาธุ
มันทาง
สุดยอดเลย
ไปส่งงานที่กิจเลย แล้วแบบ
มากินเนื้อย่าง วันนี้เป็นวันเกิดของลูกสาว เลยมาจัดซะหน่อย
กินไหมแม่
ขนาดบินไปสกลไม่ถึง ไปผู้เดียวเป็นมาแล้ว
ที่โรงเกลือท้ายเกาะนะคะ มากินเนื้อย่าง
นี่ยังไง
โอ้ย เฮ็ดงานมื้อใด แซ่บบ่แซ่บก็อย่าว่ากันเด้อ
หอม
หอมหอม
หอมตัวหอมผักชีลาวเนาะ รู้จักไหมผักชีลาว
ผักชีลาว แซ่บๆ มันจะ
ไปอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมาก
ผมมาอยู่ไทยลนเนาะ
มาอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมาก
ผักชียอดแห้งเซ็กกว่านี้
ไม่เขาอยู่
มา บุญประจำปีเมืออยู่บ่ล่ะโอ้ เขาก็ไปเกาหลี ฮอดอะ
ผู้ใด เอาไปเกาหลีพุ้นนะ
ผู้เดียวเหรอ เรียนงาน
เก่งหลายยังวะ
เรียนงาน
เดี๋ยววันที่ 1
เอ้ย คือเก่งใช่ปะ บ่เอาแม่ไปนำบ่
น้อยนักแล้วเนี่ย โอ้ สุดท้ายผู้เดียวเขาก็ต้องไปเขาปิดก่อน ส่ง แต่เอิญ
บ่เป็นหยังดอกแม่ไปไสก็ผ่านหมดซุอย่าง
แต่ขนาด
ยกเว้นบ่อยากไป
ไปเที่ยวไปอยู่
อืม
เอารถไปน้ำไปเด้อหาหมองนั้นนะ มันว่าจะไปอยู่
โอ้ยเงินเมืองไทยยังบ่หมด
อยู่ไทยนี่
อืมเมืองไทยบ่หมดไปหยัง
เงินกำลังจะเข้าอยู่ถูก
หนูกันจะไปเกาหลีกัน เงินยูทูบไม่ออก
พ่อ
แม่ถ้าหนูไป
แล้วกินเหรอ
ไปอยู่
เออเออกินได้เลยดิ ติ๊กอยู่ เมื่อไหร่ไม่ใหม่
YouTube ได้เดือนละ30,000 30,000เงิน YouTube ได้เดือนละ30,000 30,000ได้เอา เงิน YouTube ได้30,000ได้ครับ
เขาให้5 ล้านก็ยังไม่ขายเลยนะ
อืม บรรยากาศรอบๆค่ะ นี่คือหนทางเมียบ้าน หนทางเมียบ้าน นี่คือบรรยากาศ
ไม่ด้วยดูนี้เหรอ
เมาเลยนะพ่อ
เมาแล้ว
เมาเลย
เมาเลยเนาะ
เมาแล้วอีมาเลยไปแซะน่ะนี่
อ๋อ จานพอมา
ขวดนึงนี่ลูกค้ากินเดียวเดียวนึงนั่น
น้ำขวดดู ไม่สิกินเบิดเลยเนี่ย
ยังเหลือขวดดิ
ว่า พอจะตัก
พอก่อนเหรอพ่อ ให้แม่ แม่กินแม่ เย็นไหม
แม่ถ่ายคลิปแล้วก่อน10 นาที22 นาที
อะไรนะ
ไฟอันนี้ตะกี้คือเต็มครับมันเสียแล้วบ่ ไฟตะกี้คือเต็มคือบ่เต็ม
บ่มันเสียเนี่ย
มันเสียด้วยอยู่ห้าดาว
ได้กระดาษ อยากรู้เสียใจไหม
คือ ก็เท่านั้นแหละ สงสัยอยู่ในรถ ขอก็ลืมผ้าคือกัน
ให้เขา คนเขาเหรอ เป็นไงป๋า กินหลายๆเนี่ย ครับ มาคือสุดยอดเลย
ฮอดแต่โดนแล้วบ่ ฮอดแต่โดนแล้ว เออ
ออกจากนี่ 3 ทุ่มบ่
แล้วคือช่วงพนักงานเขาง่วง
ช่วงเขาก็ถามเลย
เดี๋ยวเงี้ยน้องคนหนึ่งทำไงเนาะ
กูเห็นนี่ไหมพัชรีบอก โน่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  ไล่เข้าห้องเย็นปั๊บ
เนี่ย ซุมเป็นดาราแท้ๆ ยังบ่ได้ไป บ่ได้ผ่านเนาะ
นักท่องเที่ยวบ่ ไปในนามนักท่องเที่ยวเขาก็บ่พลาดแล้ว
แม่นอยู่
แม่น แต่พอช่วง
อีไม้พัชรีเด้ นอนไห้อยู่ ตม. เด้ บ่ได้ไปร้องเพลงเด้ ว่าสิไปเฮ็ดหน้าให้หยังนี่ล่ะมั้ง
เอาเงินเข้ามาแล้วเนาะ เงินเลย ถ้ามันเป็นคอนเสิร์ตกันเลย
เดี๋ยวแล้วได้เงินเขาแล้ว อันนั้นแฮ่งดี
เห็นค่าคอมไปหลายปานใด ค่าคอมไปหลายปานใด
ว่าไป บ่มีค่าคอมดอกพ่อ คุมื้อนี้พ่อ มันบ่แม่นคือสมัยแต่กี้ ค่าคอม
อีหยัง วิแอลลูก ทำไมนะ มันแปลวผัวอยู่เกาหลีน่ะ มันเอาหมู่ไปหลายๆ อะ บักหยัง บักโถงมันยังเอาไปซื้อๆ ฟรีๆ เลย
บ่มีดอกไปฟรีเนาะ
เสียค่าเครื่องใส่หยังไปเอง